せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
ห้วงฝันพันราตรี บทส่งท้ายหนึ่ง นี่มันอะไรกัน บุตรสาวถึงจะเป็นลูกแท้ๆที่คลอดออกมาเอง ส่วนบุตรชายเป็นลูกที่เก็บมาเลี้ยงอย่างนั้นหรือ ฉีเอ๋อช่างน่าสงสารเหลือเกิน อยากจะเปลี่ยนชื่อที่พิลึกพิลั่นของตัวเอง บิดาเขาก็ไม่ยอมให้เปลี่ยน กลับกลายเป็นว่าพอฝันว่าจะได้บุตรสาว กลับตั้งอกตั้งใจตั้งชื่อให้ เฟิงเย่หันไปดึงกวนจื่อที่อยู่ด้านข้างมาถามเสียงสั่น ฝ่าบาทของเจ้าชอบเด็กผู้หญิงมากกว่าหรือ กวนจื่อนิ่งคิดอย่างจริงจัง แล้วตอบว่า ฝ่าบาทน่าจะทรงชอบเหนียงเนียงมากกว่าพะยะค่ะ เฟิงเย่อายจนโมโห ยกเท้าถีบไปทีหนึ่งด้วยใบหน้าแดงเรื่อ ไปหัดพูดจาเหลวไหลเช่นนี้มาจากที่ใด เจ้าทำตัวดีๆหน่อย คนที่พลิกตำราอยู่ข้างๆทำหน้านิ่ว ไม่ระวังครรภ์ตนเองบ้างเลย เฟิงเย่ถลึงตาใส่กวนจือ จากนั้นก็เก็บเท้าอย่างสง่างาม ลุกไปเกาะหลังอินเกอจือพลางหัวเราะคิกคัก มีชื่อดีๆหรือไม่เพคะ อินเกอจือส่ายหน้าน้อยๆพลางถอนหายใจ ทองคำไม่อาจสื่อความงดงาม หยกไม่อาจสื่อความล้ำค่า เราจะค่อยๆหา ไม่รีบร้อน พูดจบก็ทำท่าคิดเล็กน้อย แล้วหันไปลูบครันของเฟิงเย่ เอ่ยด้วยสีหน้าจริงจัง แต่สิ่งของอื่นๆที่ควรตระเตรียมจะรอช้าไม่ได้ กวนจือ เตรียมแม่นมกับหมอตำแยพร้อมไว้หรือยัง ทูลฝ่าบาท เตรียมพร้อมไว้เรียบร้อยแล้วพะยะค่ะ กวนจือยิ้ม แม้แต่เปลผ้าห่อตัวทารก เสื้อผ้าขององค์หญิงน้อย ล้วนให้คนจัดเตรียมไว้ตามพระบัญชาแล้ว นึกถึงสิ่งที่ฉีเอ๋อต้องเผชิญตอนเกิด แล้วมองสีหน้าอ่อนโยนของคนตรงหน้ายามนี้ เฟิงเย่ก็ได้แต่สงสัยว่าฉีเอ๋อเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของอินเกอจือจริงๆหรือไม่ ต่อให้ลำเอียงก็ไม่ควรจะลำเอียงขนาดนี้สิ ตามปกติราชวงศ์ให้ความสำคัญกับองค์ชายที่สุดมิใช่หรือ แล้วฝ่าบาทผู้นี้เป็นอะไร ชอบบุตรสาว อินเกอจือพลิกตำราอย่างจริงจัง เลือกชื่อให้บุตรสาวที่กำลังจะเกิดมา ไม่ได้สนใจสายตาแปลกๆจากคนข้างกายแม้แต่น้อย นับตั้งแต่นั้นตำรารวมอักษรเล่มนี้ก็กลายเป็นของติดมือหวงตี้ตลอดเวลา จนเห็นเป็นเรื่องปกติ เหล่าขุนนางใหญ่มาหารือเรื่องสำคัญกับเขา พูดเรื่องสถานการณ์การรบ เขาก็เอาแต่พลิกตำรานี้อย่างใจเย็น พลางตอบรับไปอย่างส่งๆ หากมิใช่เพราะคำตอบส่งๆของเขาสมเหตุสมผล สามารถใช้เป็นแผนการรบได้ เหล่าขุนนางอาวุโสคงอาละวาดไปแล้ว ตำรารวมอักษรมีอะไรน่าดูหนักหนา เป็นถึงหวงตี้จะมาทำตัวเหลาะแหละเช่นนี้ได้อย่างไร อย่างไรก็ดี สงครามแคว้นอู่ก็ยุติลงในเวลาไม่นาน พวกเขาส่งทูตมาเจรจาสงบศึก พวกเฉียวถังเจียคิดอย่างเป็นเดือดเป็นแค้นว่าจะทำอะไรได้บ้าง เหนือเว่ยเสี่ยวตี้ก็ไม่มีไท่โฮ่วให้แสดงความกตัญญู เบื้องล่างก็ไม่มีขุนนางคนใดยับยั้งทัดทานเขาได้ หน้าประตูตำหนักกลางของหวงโฮ่วซึ่งเป็นคนเดียวที่เขาจะฟัง ก็ติดป้ายห้ามมิให้ขุนนางมารบกวนนาง จะบอกว่าหวงตี้ไม่สนใจบ้านเมือง แต่เขาก็มิได้ปล่อยปละละเลย กลับทำให้แคว้นเว่ยแข็งแกร่งยิ่งขึ้นเรื่อยๆ จะบอกว่าเขารักใคร่โปรดปรานหวงโฮ่วจนเกินไป แต่หวงโฮ่วก็ไม่มีญาติทั้งฝ่ายตระกูลเดิมเข้ามาก้าวก่าย ทั้งยังสนับสนุนให้หวงตี้ดำเนินไปตามครรลองที่ถูกต้องชอบธรรมอย่างเต็มกำลัง ไม่มีช่องโหว่ให้จับผิดเลยแม้แต่น้อย เห็นแล้วช่างน่าอึดอัดคับใจนัก คนอื่นเป็นหวงตี้ต้องเหน็ดเหนื่อยกับการสะสางราชกิจทุกวัน ฝ่ายในก็ยุ่งวุ่นวาย ในราชสำนักก็แข่งแย่งชิงดีกันไม่ขาด แต่อินเกอจื่ออาศัยอะไร ถึงอยู่ในอำนาจได้อย่างสบายอกสบายใจนัก ราวกับไม่ต้องทำอะไร ทุกเรื่องราวล้วนจัดสรรให้เหล่าขุนนางรับไปทำ ฝ่ายในก็มีเพียงหวงโฮ่วคนเดียว พวกขุนนางใหญ่ในราชสำนักก็ยังเชื่อฟัง ไม่สร้างความวุ่นวาย บุญกุศลที่สั่งสมมานับหลายร้อยปีของสกุลอิน มาตกอยู่ที่ตัวเขาคนเดียวหมดเลยหรือ ที่น่าโมโหกว่านั้นคือ แม่ทัพใหญ่เฟิงกับองค์หญิงหนานผิงที่แต่งงานไปก่อน ก็ยังไม่มีบุตรเลยสักคน ขณะที่ทางนี้หวงตี้กับหวงโฮ่วกำลังจะมีบุตรคนที่สองกันแล้ว ครั้นที่สองนี้อยู่จนครบกำหนด เฟิงเย่รอคลอดอย่างวางใจยิ่งนัก แม้อินเกอจือที่อยู่ด้านนอกจะกระวนกระวาย แต่พอคิดว่าจะได้องค์หญิงน้อยแสนน่ารักฉลาดเฉลียว มุมปากก็ยกโค้งขึ้นเล็กน้อย เราคิดชื่อได้แล้ว ให้นางชื่อว่าลั่วเอ๋อ คำนวณชะตา8อักษรไว้เรียบร้อย ชื่อนี้ดีเป็นสิริมงคล มั่งคั่งสมบูรณ์ สุขสบายชั่วชีวิต ไร้ทุกข์ไร้กังวล หนานผิงซึ่งอยู่ข้างๆถามด้วยความสงสัย แล้วชะตา8อักษรของฉีเอ๋อล่ะเพคะ ฝ่าบาทเงียบ กวนจือที่อยู่ด้านข้างพูดไม่ออก แหงนหน้ามองฟ้า หลิงซูทั้งฉิวทั้งขัน ดึงหนานผิงไปกระซิบบอกว่า องค์หญิงใหญ่ ฝ่าบาทไม่แม้แต่จะคำนวณดวงชะตา8อักษร ให้องค์ชายน้อยด้วยซ้ำเพคะ โหรหลวงคำนวณให้ โดยใช้ชื่อเดิมขององค์ชายน้อย บอกว่าชื่อเดิมนั้นสมพงษ์กับดวงชะตา ฝ่าบาทก็ยังไม่ยอมเปลี่ยน มีเรื่องเช่นนี้ด้วยหรือ หนานผิงอึ้งงัน เสด็จพี่ไม่ชอบเด็กหรือ แต่เหตุใดครั้งนี้จึงตระเตรียมสิ่งของมากมาย นางหันไปมองสิ่งของที่วางอยู่ด้านนอก ทั้งเสื้อผ้าตัวน้อยที่ตัดเย็บด้วยผ้าเนื้อดี รองเท้าหัวเสือที่ปักด้วยฝีเข็มประณีต ไหนจะผ้าห่อตัวทารกสีสันสดใสงดงาม หลิงซูเบ้ปาก ขยับเข้าไปกระซิบข้างหูหนานผิง เพราะฝ่าบาททรงคิดว่าครั้นนี้เป็นพระธิดาเพคะ พระธิดา หนานผิงคิดครู่หนึ่ง สีหน้าก็อ่อนโยนลง บุตรสาวก็ดี บุตรสาวใกล้ชิดไม่ห่างไกล ได้ยินเช่นนี้ อินเกอจือก็หันมามองหนานผิงด้วยแววตาชื่นชม ความหมายในดวงตาสื่อชัดเจน สมกับที่เป็นพี่น้องร่วมท้องกันมา หนานผิงหัวเราะ ขณะกำลังจะพูดต่อ ก็ได้ยินเสียงอูแวดังมาจากในห้อง เอ๋ เสียงเด็กที่ใดกัน หนานผิงตกใจ ถามหน้าตาเลิกลัก พี่สะใภ้ยังไม่คลอดมิใช่หรือ เหตุใดจึงปล่อยให้มีเด็กมาร้องอยู่ที่นี่ได้ อินเกอจือไม่ได้อธิบาย แต่ก้าวเข้าไปข้างใน หนานผิงงงงัน เฟิงหมิงจึงเข้ามากระซิบบอกนาง ครั้งก่อนตอนคลอดองค์ชายน้อย เจ้าไม่ได้ยินที่เขาพูดกันหรือ ห่วงโฮ่เก่งกาจยิ่งนัก คลอดบุตรยังไม่ร้องเจ็บสักนิด หา คลอดแล้วหรือ หนานผิงอึ้งงัน รีบยกชายกระโปรงตามเข้าไปข้างในทันที ครั้งนี้เฟิงเย่มีประสบการณ์แล้ว ร่างกายนางได้รับการบำรุงเป็นอย่างดี แม้สีหน้าจะซีดเซียวหลังคลอด แต่ยังคงมีสติ เห็นอินเกอจือเข้ามาก็อดยิ้มไม่ได้ หากมิใช่เพราะยังเจ็บแผลคลอด นางคงหัวเราะกลิ้งลงมาบนเตียงแล้ว พี่สะใภ้เป็นอย่างไรบ้าง เห็นสีหน้าของอีกฝ่าย หนานผิงก็ถามด้วยความประหลาดใจ มีเรื่องอะไรน่าตลกหรือ เฟิงเย่ชี้ไปที่อินเกอจือซึ่งอุ้มลูกอยู่ นางหัวเราะจนน้ำตาไหล ทุกคนหันไปมอง พบว่าสีหน้าของหวงตี้เปลี่ยนเป็นหม่นลง เจ้าก้อนแป้งที่อุ้มอยู่ในอ้อมแขนร้องอูแวอูแวไม่หยุด เขากัดฟันกรอด ขอแสดงความยินดีกับฝ่าบาท หมอตำแยคุกเข่าด้วยความปิติ เป็นองค์ชายน้อยเพคะ พรืด หลิงซูกลั้นหัวเราะไม่อยู่ หันไปกอดกวนจือ แล้วระเบิดหัวเราะออกมา หนานผิงก็รู้สึกตลกเช่นกัน มองเสด็จพี่ของตนที่ท่าทางห่อเหี่ยว แล้วก็ส่ายหน้าเอ่ยว่า เด็กมาเกิดขึ้นอยู่กับบุญวาสนา ใช่ว่าอยากได้เพศอะไรก็ได้เพศนั้น เป็นองค์ชายก็ดี บัลลังก์ท่านจะได้มีผู้สืบทอด อย่าทำหน้าบูดบึ้งเช่นนั้นสิเพคะ พี่สะใภ้เห็นเข้าจะเสียใจเอาได้ ไม่ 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 เฟิงเย่ที่อยู่อีกข้างหัวเราะ จนต้องสูดหายใจลึกๆ นางกุมท้องบอกว่า ข้าไม่ได้รู้สึกแย่เลยสักนิด แค่คิดถึงสิ่งของมากมายที่เตรียมไว้ข้างนอกนั่น แล้วก็รู้สึกสบายใจที่ฝ่าบาทไม่ใจร้ายกับลูกคนนี้ ของข้างนอกนั่นข้าเตรียมไว้ให้องค์หญิงน้อย อินเกอจือหน้าดำทะมึน ส่วนเจ้านี่ ใครไปหาเศษผ้ามาห่อไว้ก็พอ ฮ่าฮ่าฮ่า ทุกคนหัวเราะครื้น ไม่ชอบก็ส่วนไม่ชอบ แต่อินเกอจือก็ยังอุ้มเจ้าก้อนแป้งอย่างทนุถนอม มิได้เอาเศษผ้ามาห่อตัวเขาอย่างที่ปากว่า เขานำผ้าห่อทารกมาห่อไว้อย่างดี แล้วนำไปวางข้างตัวเฟิงเย่ ก่อนจะเอ่ยกับนางด้วยสายตาเจ็บปวด เราอยากได้องค์หญิงน้อยสักคนมันยากนักหรือ เฟิงเย่ยิ้มกว้าง ยื่นมือไปลูบศีรษะเขา เด็กดี รอหม่อมฉันฟื้นตัวก่อน ค่อยมีองค์หญิงให้ฝ่าบาทนะเพคะ หนานผิงฟังด้วยความอิจฉาอยู่ข้างๆ แต่มิได้เอ่ยอะไร เพียงยื่นมือไปอุ้มองค์ชายน้อยคนที่สองมา แล้วหันไปมองฉีเอ๋อที่เริ่มเดินเตาะแตะได้แล้ว ครั้นเห็นสมควรแก่เวลา จึงส่งสายตาให้เฟิงหมิงเป็นเชิงว่า ท่านยังต้องการอยู่ต่อหรือไม่ เฟิงหมิงไม่สบอารมณ์เล็กน้อย ยัดซองแดงใส่ในผ้าห่อตัวทารกขององค์ชายรอง แล้วดึงนางคารวะทูลลา ที่เข้าวังวันนี้ เจ้าก็เป็นคนเสนอเอง สองคนเดินอยู่บนทางเดินในวัง เฟิงหมิงพูดงึมงำในลำคอ จะต้องมองสีหน้าข้าทำไม เจ้าอยากกลับเมื่อใดก็เมื่อนั้น หนานผิงยิ้ม ออกเรือนเชื่อฟังสามี ข้าย่อมต้องเชื่อฟังท่าน แต่ไม่ต้องมองสีหน้าเขาทุกครั้งไปเช่นนี้สิ เฟิงหมิงหงุดหงิดเล็กน้อย นี่ก็เกือบ2 ปีแล้ว หนานผิงยังคงเคารพและเกรงกลัวเขา ไม่ว่าเรื่องใดล้วนจัดการให้เขาเป็นอย่างดี กลับทำให้เขายิ่งรู้สึกละอายใจ เขายังไม่ทันได้ร่วมหอกับนางเลย เดิมรับปากกับอินเกอจือว่าจะไม่แตะต้องหนานผิง เพื่อให้ภายหน้านางสามารถแต่งงานใหม่ได้ทว่าตอนนี้นี่ก็2 ปีแล้ว มีใครในแคว้นเว่ยไม่รู้บ้าง ว่าราชบุตรเขยซึ่งเป็นสามีขององค์หญิงหนานผิงคือเขาเฟิงหมิง ต่อให้นางยังรักษาความเป็นหญิงบริสุทธิ์ไว้ได้แล้วอย่างไร ยังจะแต่งงานใหม่ได้หรือ ในเมื่อแต่งงานใหม่ไม่ได้แล้ว เช่นนั้นเขาก็ควรจะร่วมหอกับนางเสียทีใช่หรือไม่ เฟิงหมิงลอบเหลือบมองคนด้านข้าง ลังเลอยู่สักพักจึงหยุดเดินแล้วเอ่ยว่า เจ้าอยากมีลูกหรือไม่ หนานผิงชะงักฝีเท้า หันไปมองเขาอย่างไม่เข้าใจ อะไรนะ เฟิงหมิงเกาศีรษะด้วยความกระดากอายเล็กน้อย เสมองไปทางอื่น ข้าหมายความว่า เห็นท่าทางเจ้ายามอุ้มเด็กแล้วดูเจ้าชื่นชอบมาก เจ้าก็แต่งให้ข้ามานาน ยังไม่ได้เป็นสามีภรรยากันจริงๆจังๆ ยืดเยื้อมานานแล้ว หากเจ้าชอบเด็กจริงๆ เขายังพูดไม่ทันจบ สีหน้าของหนานผิงก็ซีดลง ทำเอาเขาตกใจจนหัวใจบีบรัด เป็นอะไรไป หนานผิงหลุบตา กำผ้าเช็ดหน้าพลางเอ่ยกั้วหัวเราะเบาๆ อันที่จริงข้ารู้มาตลอดว่าท่านแม่ทัพใหญ่คิดอะไร ตั้งแต่ที่ออกเรือนมาแต่งให้ท่าน ข้าก็รู้แล้ว ดังนั้นข้าจึงไม่เคยฝืนใจท่าน เพียงอยากเอาใจใส่ดูแลท่านให้มากขึ้น ให้ท่านรู้สึกผูกพันกับข้ามากขึ้นสักหน่อย ท่านจะได้ไม่รีบไล่ข้าไปเร็วนัก พูดจนถึงตอนท้าย เสียงของนางก็สั่นเครือเล็กน้อย กำผ้าเช็ดหน้าแน่นขึ้น หนานผิงเลียริมฝีปากยิ้มคืนเอ่ยว่า คิดไม่ถึงว่าจะยื้อเวลาได้เพียง2 ปี อะไรของนาง เฟิงหมิงงงจนจับต้นชนปลายไม่ถูก ยังไม่ทันเข้าใจว่าอะไรเป็นอะไร ก็เห็นคนตรงหน้าถอยหลังไปครึ่งก้าว เอ่ยอย่างมาดมั่นงามสง่า หากท่านแม่ทัพใหญ่ไม่อยากอยู่กับเปิ่นกงแล้ว เช่นนั้นก็เลิกร้างกันด้วยดีเถิด เปิ่นกงจะไปกราบทูลเสด็จพี่เอง พูดจบก็หันหลังเดินย้อนกลับไปทางเดิม เฟิงหมิงยื่นมือไปรั้งนางไว้อย่างงุนงง นิ้วหน้าถามว่า ใครบอกว่าข้าไม่อยากอยู่กับเจ้าแล้ว หนานผิงชะงักมิได้หันหน้ากลับไป น้ำเสียงนิ่งสงบเป็นพิเศษ คำพูดของท่านแม่ทัพใหญ่เมื่อครู่ หนานผิงเข้าใจความหมายดี ท่านแม่ทัพใหญ่ไม่อยากทำให้หนานผิงเสียเวลา หนานผิงก็เข้าใจเช่นกัน เจ้าเข้าใจอะไร ข้ายังพูดไม่จบเลย เฟิงหมิงร้อนใจจนตวาดออกมา หันมานี่ หนานผิงหัวใจกระตุกวูบ ลำคอแข็งเกร็ง เห็นนางไม่ยอมหันมา เฟิงหมิงก็พยักหน้า เดินอ้อมไปอยู่ตรงหน้านางแทน จากนั้นก็ยื่นมือประคองใบหน้านาง แล้วตะคอกว่า ข้าจะบอกว่า หากเจ้าชอบเด็ก เราก็มีด้วยกันสักคน มารดาใครจะไล่เจ้าไปที่ไหนกัน น้ำตาที่เอ่อคลอในดวงตาร่วงผอย หนานผิงมองบุรุษตรงหน้าอย่างอึ้งงัน ปล่อยให้เขาบีบหน้านาง จนเป็นลูกซาลาเปา ก็ยังตอบสนองไม่ทัน เขาว่าอะไรนะ มีลูกด้วยกันสักคน เจ้าดูเจ้าไร้ยางอายอินเฉินปี้นั่น มีลูกปีละกี่คน ไม่รู้สึกอิจฉาหรือ เฟิงหมิงหน้าแดงเรื่อ เขาเช็ดน้ำตาให้นางพลางตะโกนว่า บิดาก็อยากมีเหมือนกัน ปีหนึ่งคลอด2 คนไปเลย ตามพวกเขาให้ทัน หนานผิงหัวเราะทั้งน้ำตา ส่ายหน้าเอ่ยว่า ใครเขามีลูกปีละ2 คนกัน มีสิ ครันมังกรหงอย่างไร พูดจบเฟิงหมิงก็รวบตัวนางเข้ามากอด ลมหายใจอุ่นร้อนทำเอาหนานผิงสะท้านไหว มือสั่นอย่างห้ามไม่อยู่ นางลองกำเสื้อเขาช้าๆ ในที่สุดก็ค่อยๆยื่นมือออกไปโอบรอบเอวเขาอย่างแนบแน่น จากนั้นก็ได้ยินเขาเอ่ยเสียงอู้อี้ เดิมข้าคิดว่าชั่วชีวิตนี้คงลืมกวนชิงเย่ไม่ได้ เฟิงหมิงคิดเช่นนี้จริงๆ ถึงขั้นตั้งใจว่าหลังจากนั้นผิงมีจุดหมายปลายทางของตนเองแล้ว เขาก็จะออกบวช แต่ใจคนทำจากเลือดเนื้อ หนานผิงคอยอยู่เคียงข้างเขา โดยไม่เคยพร่ำบ่นหรือโอดครวญใดๆ ไม่ปรารถนาสิ่งใด ขอเพียงเขามีความสุขก็พอ เขาหิวนางก็ทำอาหารมาให้ อากาศเย็นนางก็เย็บเสื้อผ้าให้ ยามเบื่อหน่ายนางก็ออกไปชมทิวทัศน์เป็นเพื่อนเขา ตอนที่เขาอยากรู้ว่าห่วงโฮ่สบายดีหรือไม่ นางก็พาเขาเข้าวังไปเยี่ยม หากบอกว่าทำสิ่งเหล่านี้ได้ตลอด1 ปี คือรักลึกซึ้งที่ไม่นึกเสียใจ แต่หากยืนหยัดมาได้ถึง2 ปีแล้วก็ยังตั้งมั่นที่จะทำต่อไป เฟิงหมิงก็คิดว่าคนคนนี้ช่างโง่นัก ไม่เพียงโง่ ยังทึ่มด้วย ไม่เรียกร้องอะไรจากเขา ไม่รู้จักใช้มารยาผูกมัดเขาไว้ด้วยความรู้สึกผิด เพียงแค่ยิ้มอย่างอ่อนโยนตลอดเวลา และหวังให้เขามีชีวิตที่ดีเสมอ เขาไหนเลยจะควรค่ากับนางที่เป็นเช่นนี้ ก่อนหน้านี้เสด็จพี่รับสั่งกับข้าว่า หากยังไม่ร่วมหอกับแม่ทัพใหญ่ ก็จะให้ข้าลองไปพบองค์ชายแคว้นฉี หนานผิงซบอกเขา หัวเราะเบาๆ แต่ตอนนี้เห็นทีข้าคงไม่ต้องไปแล้วใช่หรือไม่ หืม องค์ชายแคว้นฉี หัวใจพลันบีบรัด เฟิงหมิงหรี่ตาอย่างไม่สบอารมณ์ เขาหมายความว่าอย่างไร ก็คงเห็นว่าสองแคว้นเชื่อมสัมพันธ์ด้วยการแต่งงาน น่าจะยิ่งเอื้อประโยชน์ร่วมกันมากขึ้น อ้อมแขนที่กอดนางคลายออก หัวใจหนานผิงพลันว่างโหวง เงยหน้ามองเขาอย่างลนลาน ท่านแม่ทัพใหญ่ ไม่มีอะไร เขาปลดเสื้อกันลมของตนเองมาคลุมให้นาง กำหมัดแน่นเอ่ยว่า ข้าขอไปคุยกับฝ่าบาทสักหน่อย เจ้าไปรอข้าที่ประตูวัง พูดจบก็ก้าวอาดอาดไปยังตำหนักหลงเสียน หนานผิงกระชับเสื้อคลุมของเขา มองไล่หลังเขาไปอย่างงุนงง กระทั่งเห็นเขายกเท้าที่ประตูตำหนักหลงเสียน นางจึงได้หัวเราะออกมา แม่ทัพใหญ่เฟิงผู้ซื่อตรง ตอนนี้เขาก็ยังสู้เสด็จพี่ไม่ได้ ท่าทางเอาเรื่องเช่นนั้น มีแต่จะทำให้องค์ชายน้อยตกใจ เกรงว่าเขาจะเป็นฝ่ายถูกเสด็จพี่อัดกลับมาเสียมากกว่า นางกลับไปเตรียมยาดองสุราไว้ดีกว่า องค์หญิงหนานผิงเดินเหยียบไปตามทางปูศิลาคราม รู้สึกว่าหินก้อนใหญ่ที่กดทับในใจมานานตกลงไปเสียทีทำให้ปลอดโปร่งขึ้นมาก นางรู้ว่าเฟิงหมิงมิใช่คนไร้หัวใจ ดังนั้นนางจึงยืนหยัดจะเดิมพันว่านางจะทำให้หัวใจของเขาอบอุ่นขึ้นได้หรือไม่ เวลาผ่านไป2 ปี แม้ผลลัพธ์จะมาช้า แต่สุดท้ายนางก็ชนะ อันที่จริงหากเป็นคนอื่น นางอาจเลิกเดิมพันไปแล้ว เหตุใดจะต้องปักใจกับคนที่ไม่ได้รักตนนานถึงเพียงนี้ด้วย ในเมื่อนางยังมีตัวเลือกที่ดีกว่าทว่าคนผู้นี้คือเฟิงหมิง คนผู้นี้เป็นคนที่ทำให้หัวใจนางเต้นรัว ทั้งนางก็รู้ว่าเขากำลังต้องการคนมาช่วยเยียวยาหัวใจ หากพูดอย่างตรงไปตรงมาก็คือ นางชอบเขา นางเชื่อว่าเขาจะเป็นสามีที่ดี และในภายหน้าจะต้องเป็นบิดาที่ดีแน่นอน เดิมพันครั้งนี้ หากแพ้ก็ช่างเถิด ดีชั่วอย่างไรนางก็ได้อยู่กับเขามา2 ปี แต่หากนางชนะ นางก็ได้กำไร หนานผิงซึ่งได้กำไรแล้วอารมณ์เบิกบานอย่างยิ่ง นางรออยู่หน้าประตูวังอย่างมีความสุข รอคอยให้วันใหม่มาถึง ข้าไปละ หลังจากสู้ไปหนึ่งยก เฟิงหมิงที่ปากแตกก็เอ่ยลา ที่ผ่านมาเขาจะพูดว่าทูลลา ดังนั้นอินเกอจือจึงเลิกคิ้วเล็กน้อย ก่อนจะหรี่ตาลง โชคดี ไปแล้วก็อย่าหันกลับมาอีกล่ะ เฟิงเย่ซึ่งอุ้มลูกอยู่ยื่นมือออกมานอกม่านเตียง โบกมือให้เขา ลาก่อน ลาก่อน เฟิงหมิงไม่มองพวกเขาอีก ยกมือเช็ดเลือดที่มุมปาก ก่อนจะก้าวยาวๆออกจากตำหนักไป
ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวกสามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ